คนนี้แหละตัวแทนของบังโมซาร่านะครับโอ้โหมีรายงานลือเลยบอกว่าลิเวอร์พูลตอนนี้กำลังมองบากาโยโก้เป็นตัวแทนของโมฮาเหม็ดซาร่าในอนาคตนะครับอันนี้เป็นสื่อจากเนเธอร์แลนด์อย่างอินโฮเวนดังบรัดนะครับบอกว่าลิเวอร์พูลครับอาจจะทาบทามโยฮันบากาโยโก้ปีกดาวรุ่งของ PSV ไอน์โฮเฟนหากต้องเสียโมฮัมเหม็ดซาร่าซุปเปอร์สตาร์ประจำทีมนะครับอัลฮิลาลกำลังพยายามอย่างหนักกระชากตัวบังโมออกจากถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้แต่ว่าก็ตามดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลจะไม่ยอมขายเขาออกไปแล้วรายงานก็นำไปสู่กระแสข่าวลือที่ว่าลิเวอร์พูลครับอาจจะมีตัวตายตัวแทนหากซาร่าตัดสินใจย้ายออกไปแล้วโยฮันบากาโยโก้คนนี้ครับถูกมองว่าเป็นทายาทสืบทอดตำแหน่งของบังโมฮัมเหม็ดซาร่าในวัย 31 ปีซึ่งหากซาร่ายังไม่ย้ายทีมในซัมเมอร์นี้เนี่ยปีหน้าก็มีโอกาสสูงเลยที่จะไปเอาโยฮันบากาโยโก้มาร่วมทีมนะครับนักเตะชาวเบลเยียมวัย 20 ปีคนนี้ครับย้ายมาจากอันเดอร์เลสก็มาอยู่กับ PSV เมื่อปี 2019 แล้วเขาลงเล่นให้ทีมชุดใหญ่เมื่อฤดูกาลก่อนครับฝากผลงานยิงไป 5 ประตูแอสซิสต์ไป 5 ครั้งจาก 23 นัดในเอเรดิวิซีนะฮะโอ้ถือว่าผลงานก็เอาเรื่องอยู่ต้องมาตามฟอร์มว่าจะเป็นยังไงนะครับมองว่าเป็นตัวทายตัวแทนของโมเมซาร่าในอนาคตแล้วสำหรับโยฮันบากาโยโก้คนนี้ครับแค่ชื่อก็น่าจะหวานเจี๊ยบแล้วนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงสามารถไปส่องฟอร์มของนักเตะคนนี้กันได้นะครับที่ PSV ไอน์โฮเฟนลงคลิปนะครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม